สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ ชี้เป้ารถสวยใช้งาน 1 คันนะครับ ใครกำลังหาใช้งานนะครับ กับ ViP CAMRY นะครับ คันนี้มือเดียวป้ายแดงปี 2002 ครับ รถสวย โดยสภาพถือว่าใช้งานได้ปกตินะครับ ขับไกลขับใกล้ขับได้นะครับ ไปเช็คชมดูรถทดลองขับด้วยตัวเองเลยนะครับ อยู่ที่พุทธมณฑลสาย 1 กรุงเทพนะครับ 89,000 บาทนะครับ 89,000 บาท คันนี้เป็นมือเดียวป้ายแดงนะครับ เอกสารครบพร้อมโอน ไปเช็คชมทดลองขับด้วยตัวเองนะครับ ขออนุญาตชี้เป้านะครับ เจอมาสภาพแจ่มอยู่นะครับ โดยรวมใครอยู่ใกล้ไปชมไปเช็คทดลองขับจะตัดสินใจได้เลยครับ คันนี้ก็ VIP เลยนะครับ ภายในกว้างนั่งสบาย ที่สำคัญได้เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าแอร์หลังครับ คันนี้จัดไปเลยครับ รถสภาพเรียกว่าน่าใช้นะครับ อยู่ใกล้ไปชมไปเช็คดูรถทดลองขับนะครับ เป็นเบาะคู่หน้านี่ซ้ายขวาปรับไฟฟ้านะครับ ภายในก็เป็นระบบไฟฟ้านะครับ กระจกขึ้นลงไฟฟ้า 4 บานครบสมบูรณ์นะครับ นี่เลยครับ เผื่อจะมีใครสนใจนะครับ ราคาดีงามมากๆนะครับ เมื่อท่านไปเช็คชมแล้วทดลองขับ ถ้าใช้ได้ถือว่าจบแน่นอนนะครับ รุ่นนี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับ อะไหล่เยอะดูแลง่ายไม่จุกจิกครับ ใครถูกใจนะครับ โดยสภาพ สีก็สวยเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์เอกสารครบและเป็นมือเดียวป้ายแดง ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ เอกสารครบพร้อมโอน ไปเช็คชมทดลองขับตรวจสอบสภาพด้วยตัวของท่านเองนะครับ พุทธมณฑลสาย1นะครับ ผมเจอมานะครับ ก็เลยนำมาฝากนะครับ เผื่อใครจะถูกใจกำลังหารถ VIP สวยๆใช้งานนะครับ สภาพดีงามเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกให้กับสมาชิกนะครับ ไปดูรถทดลองขับนะครับ ขออนุญาตชี้เป้านะครับสำหรับคันนี้ รถโดยรวมก็สภาพที่มองเช็คเบื้องต้นหน้าเดิมท้ายเดิมนะครับ ฝากระโปรงก็ไม่ถอดนะครับน็อตเดิมเลยนะครับ เดิมๆนะครับ ไม่เคยติดแก๊สด้วยครับ ไม่ตึงหน่อยนะครับ ประมาณ 400,000 กิโลเมตรเขาก็เปิดราคามา 89,000 นะครับ ใครสนใจนะครับ เน้นโทรเจรจาเลยนะครับ ไปดูด้วยตัวเองทดลองขับนะครับ ด้วยความหรูหราของ Camry นะครับ ใครที่เข้าใจและกำลังหาได้สภาพกับราคาแบบนี้นะครับ โดยรวมก็ถือว่าน่าสนใจมากๆนะครับ ถึงจะวิ่งเยอะแต่เปิดมาไม่ได้โก่งราคา และก็สภาพโดยรวมถือว่าน่าสนใจ ใครเข้าใจอยากได้ใช้งานคุ้มแน่นอนนะครับ ด้วยสภาพที่มองอยู่ตอนนี้นะครับ ไปสตาร์ทเครื่องดูหรือโทรไปขอไลน์รูปได้เลยนะครับ โดยรวมสวยนี่นะครับ ไม่ประมาณนี้นะครับ ถือว่าตึงครับ แต่โดยรวมตั้งแต่ปี 2002 เทียบแล้วคือใช้ตามปกตินะครับ บางคนบางท่านที่กำลังหานะครับ คุ้มหรือไม่ลองตัดสินใจดูนะครับ กับ VIP สวยๆ สภาพดีๆนะครับ Camry ปี 2002 2.4 ออโต้นะครับ อัตราการกินน้ำมันก็พอประมาณนะครับ ขึ้นอยู่กับความชอบความพร้อมและความเข้าใจนะครับ แต่ถ้าหาราคากับสภาพและแถมได้มือเดียวด้วยนะครับ นี่ไม่ธรรมดา ฝากไว้ด้วยนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ขออนุญาตชี้เป้านะครับสำหรับคันนี้ถูกใจโทรเลยครับ